เตรียมใจหายอีกสองรอบ หมอปลาย พรายกระซิบ ช็อกเหมือนกัน กับคำทำนายที่เป็นจริง แย้มปลายปีคู่ซุปเปอร์สตาร์จะมีข่าวดี ถูกจับตามองเพราะหลายเรื่องที่เคยทำนายตรงกับหลายเหตุการณ์ที่เป็นจริง ล่าสุดก็กรณีบีมประภังกร นักแสดงดาวรุ่งที่เสียชีวิต ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวในวัย ยี่สิบห้า ปี งานนี้ชาวเน็ตโยงถึงคำทำนายของหมอปลาย พรายกระซิบ ที่เคยสัมภาษณ์เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ว่าวงการบันเทิงจะสูญเสียดาราชายวัยเบญจเพส ซึ่งหมอปลายก็เผยถึงเรื่องนี้ระหว่างการทำพิธีเบิกเนตร เทวาภิเษกท้าวเวสสุวรรณ ณ ลานเทวามูลนิธิสุบินนิมิตร อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ระบุว่าตนก็รู้สึกช็อกอยู่ไม่น้อย พร้อมลั่นจะมีเรื่องให้ใจหายอีกสองรอบ หลังจากสิงหาคมจะมีข่าวดี ซุปเปอร์สตาร์จะสละโสด ก็ช็อกเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พอมาเช็คข่าวมาตาม ก็เป็นสิ่งที่เคยพูดเอาไว้ ก็ทักมาอีกคู่หนึ่ง แต่ไม่อยากให้เกิดขึ้น และมีไฮโซท่านหนึ่งที่รถเป็นปัญหา อันนั้นก็แอบตกใจ แต่ไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีที่สุดแล้ว ขอให้วงการบันเทิงเรามีความสุข รอดูข่าวดีว่า จะมาช่วงสิงหาคมเป็นต้นไป หลายคู่ทั้งแต่ง เรื่องประกวดหลายอย่างยิ้มได้แหละ แต่ก่อนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องใจหายอีกรอบ ก็น่าจะเหลืออีก หนึ่งถึงสอง รอบ น่าจะเป็นช่วงเทศกาลเที่ยว เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของฝนฟ้า ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ส่วนอีกเรื่องก็หลังเทศกาลไปแล้ว ก็จะมีเรื่องของดาราไปเป็นนักการเมือง อะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ช่วงนั้นไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับชีวิต ส่วนที่มีการทะเลาะกันก็มีช่วงของกลางปี และส่วนใหญ่จะเป็นการแต่งงานของซุปเปอร์สตาร์ยิงยาวไป แต่ละคนขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิต ขอแค่อย่าประมาท เรื่องการขับรถกับอารมณ์ร้อนจะทำให้เหตุค่อนข้างเยอะ อยากให้หนุ่มๆสาวๆขับรถดีๆกันหน่อย อยากให้ไหว้พระศิวะกับพระตรีมูรติ สำหรับคนวงการนี้ ส่วนคนทั่วไปปีนี้มหาเทพมาแรงมากๆ มีพระศิวะ พระพรหม พระนารายณ์ ขอได้ทั้งหมดเลย เพราะช่วงนี้กลียุค ช่วงถูกทำร้าย สิ่งไม่ดีมันจะกลายเป็นดี สิ่งผิดจะกลายเป็นถูก เราจะเจอเรื่องแบบนี้ค่อนข้างเยอะ วิธีการแก้คือไหว้พระมหาเทพ เพื่อปกปักรักษา และไม่ให้เกิดการทำลายเกิดขึ้น สามองค์นี้จุดธูปสิบหกดอก สีดำ และขอพรในเรื่องของการเริ่มธุรกิจใหม่ๆ การค้าขาย ไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ หรือที่ไหนก็ได้ที่มีรูปปั้น แต่ถ้าหาไม่ได้ง่ายที่สุดคือ ปักธูปกลางแจ้ง ไหว้ตั้งแต่สองทุ่มจนถึงเที่ยงคืน โดยใช้ธูปสิบหกดอก ใช้ธูปดำดีที่สุด แล้วก็มีพวกเครื่องดื่ม น้ำส้ม น้ำผลไม้ ดอกไม้นิดหน่อยก็พอแล้ว องค์เทพไม่ได้ไหว้ยากมาก เทพอยู่กับเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงแต่ช่วงที่ท่านมีพลังคือ สองทุ่มเป็นต้นไป ไหว้ยิ่งบ่อยยิ่งดี การไหว้เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถไหว้ได้แค่ครั้งเดียว ต้องไหว้หลายๆครั้ง ปลายปีนี้ซุปเปอร์สตาร์มีข่าวดี เรื่องของความรัก ดารา จะมีคู่ซุปเปอร์สตาร์มีข่าวดี แต่ดูแล้วมีฤกษ์ที่ชนกัน ก็เลยทยอยไปจนถึงต้นปีหน้า ส่วนเลิกราก็มีแบบเลิกเงียบๆ ไม่หวือหวาเท่าคู่แต่ง และเรื่องของการเล่านิทานเรื่องของนางฟ้าตกน้ำ ขอจบไว้ตรงนั้น เตรียมบวชเพิ่มพลัง ส่วนนิทานนางฟ้าตกน้ำไม่ได้ตามข่าว ถามว่ากังวลไหมกับนิทานที่เล่าไป ก็กังวลพอสมควร ก็ขอจบไว้ตรงนั้นดีกว่า เพราะก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างมีความละเอียดอ่อนพอสมควร คนพูดเรื่องนี้ก็โดนข่มขู่ หมอปลายต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนค่ะ แค่องค์ลงเฉยๆ เขาคงไม่ได้เห็นหมอปลายเป็นประเด็นหรอก แต่ไม่ได้ไปชี้เป้าจริงๆ ที่กลัว เวลาจุดธูป อันนั้นเคยโดนมาแล้วก็เลยกลัว งานนี้เลยขอเก็บไว้ดีกว่า ได้แค่เล่านิทานเป็นเปรียบเปยเฉยๆ โดยหมอปลายกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า ก่อนบวช ก่อนตัดผม ขอเชิญพี่ๆน้องๆ เพราะหมอปลายจะไปบวชที่ศรีลังกา โกนผมเลย สามถึงหก เดือน ติดต่อทางวัดไว้แล้ว โกนผมประมาณมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะท่านยมให้หมอปลายทำนายแต่ละเรื่องมา ก็ถือว่าเกินตัว แล้วตัวหมอปลายมีปัญหา พอเรื่องเกิดขึ้นมากๆ พลังชีพมันตก หมอปลายเพิ่งออกจากโรงพยาบาล เพราะพลังมันหายไปหมด พอเราเตรียมการทุกอย่างว่าจะทำทุกอย่างที่ท่านต้องการ ทุกอย่างก็กลับคืนมาหมด ก็เลยต้องทำตามสัญญาและหน้าที่ที่เราต้องทำ เป็นการเพิ่มเติมพลังด้วย อาจจะกลับมาแม่นหนักกว่าเดิมก็ได้ หมอปลาย พรายกระซิบกล่าว และคำทำนายล่าสุด หมอปลายเผยกลางปีนี้ วงการบันเทิงจะสูญเสียอีก ทำนายถึงโควิด สงคราม ล่าสุดหมอปลาย พรายกระซิบ ได้พูดถึงเรื่องของโควิด สงคราม และข่าวของคนในวงการบันเทิง หลังจากวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นต้นไป มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ซึ่งหมอปลายได้บอกเอาไว้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองของเรา งานนี้หมอปลาย พรายกระซิบบอกว่า อย่างแรกคือเรื่องของต้นไม้ ของผิดกฎหมายจะขึ้นมา และทำให้คนรวยขึ้น แต่เป็นการรวยแบบจุกไม่กระจาย ทำให้คนผิดหวังจากการลงทุนอันนี้มาก หลังจากนั้นสิ่งที่จะเจอในเมืองไทยเป็นเรื่องเกี่ยวกับยา แต่ไม่ทราบว่ายาอะไร เป็นยาที่คนต้องการและแย่งกัน ทำให้ป่วยหนักกว่าเดิม โรคอาจจะไม่เข้ามาก็ได้ แต่เป็นเพราะยาไม่พอ และคนมีสีจะมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งอำนาจเพิ่ม ส่วนเรื่องของโควิด สิบเก้า เดี๋ยวสักพักจะหยุดแล้ว หน้ากากไม่อยากให้ถอด ประมาณกลางปีจะเริ่มมีของเล่นเยอะแยะ ไม่หมด แต่จะอยู่ได้กลายพันธุ์ จนอยู่กับเราไปเป็นปกติ ส่วนสงครามโลกครั้งที่สาม มันเกิดแหละ แต่ไม่ถึงขนาดเท่าๆที่ผ่านมา แต่ข้อดีของเมืองไทยเป็นที่ที่ทุกคนอยากย้ายเข้ามา อยากจะมาลงทุน อยากจะทำทุกอย่างที่นี่อสังหา เก็บไว้เป็นห้องเล็กๆ มาปุ๊บอยู่ปั๊บ ถึงเวลาย้ายก็ย้ายเป็นลักษณะแบบนี้ เก็บทอง เก็บห้อง อย่าเก็บราคาสูง เป็นห้องราคาถูก สงครามมาเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า ปี มันมาไม่จบ มาแล้วหยุด เหมือนกับการเก็บการล่าอาณานิคม และในส่วนของวงการบันเทิง จะมีเรื่องของรถชน จะมาเป็นหลัก ไม่ทราบว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่เห็นว่าเกิดจากการร้องไห้เสียใจ และทะเลาะกันก่อน อาจจะเป็นแฟน ไม่ได้แต่งงานหรือเปล่า เป็นอุบัติเหตุทางรถ น่าจะสูญเสีย เพราะดูแรงประมาณกลางปีไปแล้ว